ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวน้าจะพามาเก็บเจ้าตัวเต็นท์กระโจมอินเดียนห้านะครับก็ขั้นแรกนะครับก็ตรวจสอบนะครับภายในเต็นท์เนาะว่ามีอะไรตกหล่นตกค้างนะครับแล้วรูดซิปลงเนาะ เดี๋ยวน้าจะเข้าไปรูดซิปลงก่อน เป็นเจ้าตัวของ ด้านนอกนะครับ outer เนาะ นี่ เจ้าตัว outer ก็เดี๋ยวเราจะเก็บ outer ก่อนเนี่ยรูดซิปลงนะครับถอนสมอได้เลยนะครับก็อ่ะมีเน้นอีกอย่างนึงก็คือถ้าขึงขึงเชือกให้เก็บเชือกก่อนอันนี้วันนี้น้าเก็บเชือกเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค มา เจ้าตัว outer นะครับเก็บ outer ทุก ถอนสมอ outer นะครับทุกอัน รูดซิปเก็บ แล้วก็เช็ค ดินเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับว่ามีขี้ดินมีอะไรไหมเนาะ นี่นะครับ อันนี้พอเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะครับในเทคนิคของน้านะครับน้าจะเก็บในลักษณะที่ เก็บตรงนี้ก่อน ไม่หมดนะครับ พอได้มาอย่างนี้ครับจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบนี้ หมายหมายถึงเป็นแบบนี้ก็คือ เราไม่มีพื้นที่พับ นะครับนะแนะนำให้ทุกคน พับ ไว้ในเจ้าตัว inner เองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเก็บ inner เสร็จแล้วเราค่อย เขาเรียกค่อยพับอีกทีนะครับนะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเอาของออกจากเต็นท์นะครับ ของออกจากเต็นท์ให้หมดก่อนเหลือแค่ผ้าใบไว้เนาะผ้าใบ outer ไว้อะแล้วก็รูด เก็บ ดูแมลงดูอะไรให้ให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวมันไปตายเน่าอยู่ในนี้ อ่ะน้าก็จะถอดเสานะครับ เนาะล้มเสาลงนะครับ ล้มเสาลงบิดเสาออกนะครับ เห็นไหม บิดเสาออกไปด้านนอกประตู อืม นี่ครับนาก็จะได้เสามาละ เอาเสาออกก่อน อืม นี่นะครับเหตุผลที่นายังไม่ให้อ่า เก็บตัวนี้เพราะว่าเราไม่มีที่พับไม่ใช่หรอกนาก็ค่อยมาพับบนนี้นี่ เห็นไหม คือแต่ถ้าใครมีพื้นที่พับหรือกลาง เจ้าตัว กาวชีตผืนใหญ่ๆนะก็ ก็ก็เก็บได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ของน้าก็นี่นะครับอันนี้คือจั่วตรงกลางเนาะ เราก็จะพับ พับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เอาหัว เอาหาง อันนี้เป็นวิธีเก็บคนเดียวนะครับถ้าเก็บสองคนก็น่าจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ น้ามีตากล้องนะครับก็ <laughs> แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปกันสองคนก็เลยไม่ ส่วนใหญ่จะทำเป็น วิธีการการเก็บคนเดียวนะครับ เห็นไหมครับนี่มันก็จะง่ายละ เนี่ย พับสักสองทบนะครับแล้วก็ ตลบเข้า นี่เราก็จะได้รูปที่จะเป็นใกล้ใกล้เคียงเป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นนะครับ ก็พับอีกทางหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่อีกทีหนึ่งก็ได้ อันนี้พับ พับเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะพับเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ นะจะแนะนำอย่างนี้เราควรเอาเสาเนี่ยครับมาเทียบเนาะว่ามันควรจะใหญ่แค่ไหนอย่างเงี้ยครับให้สุดเสาพอพอดีเพราะเดี๋ยวเราจะต้องม้วน อืมนะครับให้สุดเสาพอดีแล้วเราจะจะต้องม้วนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วต่อไปนะครับต่อไปต่อไปก็ค่อยมาดูเจ้าตัวเอ่อ inner ต่อนะครับด้านในก็รูดซิปนะครับ เคลียร์เคลียร์ดินเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็มาถอน ถอนสมอนะครับที่เป็นตัว inner นะครับแต่ก็ ของของน้าจะแนะนำอย่างนี้เนาะน้าจะถอนทีละ ทีละฝั่งแล้วพับเข้านะครับนี่ พับเข้าอย่างนี้ แล้วค่อยเอา อันเนี้ยมามา มาวางด้านนอก วางไว้กับกาวชีส นี่มันก็จะเป็นเป็นรูปร่างอย่างนี้เนาะก็จะง่ายหน่อยซึ่งซึ่ง กาวชีสเราก็ปักสมอทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อถ้าทำในที่ลมแรงนะครับมันจะปลิวได้เนาะนี่ น้าจะแนะนำอย่างนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะปลิววุ่นวายไปหมด ปักไว้ เห็นไหมเห็นไหมในนี้ก็ลมค่อนข้างแรงเห็นไหมมันก็จะปลิวนี่ มันก็จะกลายเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วก็จะทำให้เราเริ่มดูออกแล้วว่าต้องเก็บไปทางไหนเนาะถ้าเราจะพับ ถ้าลมแรงแล้วก็พับขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วค่อยพับ ตลบอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ ก็จะใช้วิธีนี้ นี่ แล้วก็ ตลบฝั่งนี้เข้า ปักอันนี้ไว้ก่อน นี่เห็นไหมนะก็จะใช้วิธีนี้เพราะว่าลมมันแรง นี่ออก มันก็จะมีคือคือด้วยกาวชีตเรามันพื้นที่มันจำกัดเนาะมันเลยทำให้เราทำงานต้อง ต้องเขาเรียก จัดสัดส่วนนิดนึงนะครับคราวนี้ก็เสร็จละค่อยพับครึ่ง ก็คราวนี้เราจะพับกี่ครึ่งก็ดูตามอันนี้นะครับเห็นไหมวัดแล้วก็พับ พับกี่ทบก็ได้คราวนี้ พับไป ดูตามนี้อ่า ไม่ให้มันใหญ่ไปกว่านี้ ก็มาถอนสมอตัวสุดท้ายนะครับ ปักไว้ที่เดิม กันกาวชีตปิวนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอัน เสร็จพิธีของเจ้าตัว เรียบร้อยละก็ไล่ลมนะครับต่อมานะครับ เราก็จะมาเกี่ยม ชุด ของ เจ้าตัว เจ้าตัวเสานะครับ ก็จะมาถอดเสา เช็คความเรียบร้อย นี่นะครับข้อดีของการกางไฟชีตกางทาร์ปเราทำงานในร่มนะครับเราไม่ต้องตากแดดเราก็จะมีการตากแดดแค่ตอนมาเก็บนะครับไฟไฟชีต ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนะจะ มีวิธีสอนเก็บไฟไฟชีตที่ให้เราตากแดดน้อยที่สุด นะครับก็มีอยู่ในวิดีโออยู่แล้วแหละ ซึ่งซึ่งวิดีโอเก่าๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับวิดีโอเก่าๆที่น้าทำไว้เนาะก็มีการสอนทุกขั้นตอนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ ก็มาเตรียมนะครับ เตรียมเจ้าตัว เชือกนะครับที่จะรัดเนาะ บางคนก็มีหลายๆคนก็เก็บแยกบางคนก็เก็บรวมตัวหน้าน้าจะเลือกแบบเก็บรวมนะครับ ม้วนไล่ลม ชุดแรกเราก็จะได้ ตัว inner พร้อมสมอแล้วก็ขนาดเท่าถุงนะครับใส่ด้วยกันได้พอดีแล้วก็ต่อมานะครับเราจะมาได้ เจ้าตัว outer นะครับ ที่จะพัน inner ไว้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับสำหรับของหน้าก็ เป็นวิธี ง่ายๆแล้วก็ปลดตัวนี้ให้มันให้มันคลายออกสุดก่อนนะครับ สายรัดเนาะ แล้วก็ รัด สายรัดแล้วค่อย ก็เรียกค่อย อ่าเร่งสายรัดให้มันตึงเฉยๆ เท่านี้นะครับก็ เป็นอัน เสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่ง หนึ่งอย่างนะครับ คราวนี้ก็เหลือแค่มาเช็ดทำความสะอาดสมอนะครับการเก็บเต็นท์ก็จะสมบูรณ์นะครับตอนนี้ที่นายยังไม่ได้ใส่สมอเข้าไปเพราะว่ามันต้องมาเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็สมอยังติดอยู่กับกับเจ้าตัว กาวชีทเนาะก็เดี๋ยวเรามาไล่เก็บ สมอกันนะครับ เต็นท์ก็จะวางไว้ก่อนแล้วก็มาไล่เก็บสมอทำความสะอาดสมอนะครับ แล้วก็กาวชีทตากนะครับ แล้วก็ผึ่งกาวชีทตากกาวชีททำความสะอาดกาวชีทก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ นี่นะครับคือสมอก็ควรทำความสะอาดนะครับดู สมอมันจะมีดินมานะครับเดี๋ยว นะก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บลงถุงก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เก็บอีกทีนึงส่วนกาวชีทนะครับก็ ตรวจสอบนะครับว่า เป็นสกปรกหรือเปื้อนตรงไหนบ้างนะครับ ควรผึ่งให้แห้งก่อนนะครับหรือซักได้ก็ควรซักนะครับอันนี้ก็เป็น step ถัดไปเดี๋ยวนะจะเอากาวชีทไปผึ่งนะครับครับก็อันนี้เป็น ตาตากล้องผมนะครับที่มาทำความสะอาดสมอนะครับก็ทำไมเราเราต้องทำความสะอาดสมอครับเจตาน
เพื่อ เอ่อแบบว่าเราจะได้ใช้งานได้นานๆในเวลาเก็บมันจะได้ไม่เลอะเพราะว่าสมอไปบางที่มันเป็นดินที่มันแฉะแล้วมันก็จะมีดินติดเต็มเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
เวลาถ้าเราเก็บเลยอ่ะมันจะทำให้เลอะ ในถุง
อืมครับก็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 จะมี การทำความสะอาดกันทุกครั้งนะครับตอนเก็บเช็คอุปกรณ์แล้วก็ทำความสะอาดสมอก่อนเก็บลง
อ่า
ถุงทุกครั้งนะครับ แล้วก็เต็นท์หรือ ไฟชีตใดๆก็ตามนะครับควรเก็บตอนแห้งสนิทนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าบางคนนานๆกางทีก็ควรเก็บตอนแห้งสนิท เพราะเพราะถ้าไม่งั้นเก็บตอนยังไม่แห้งหรือตอนมีน้ำค้างควรไปตากซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาได้แห้งสนิทนะครับมันจะได้ใช้งานหรืออยู่กับเราได้นานๆนะครับ
เรายืดอายุการใช้งาน
อืมอายุการใช้งาน ใช่แล้วครับ
จะได้ไม่เหม็นอับด้วย
อืม อ่ะครับก็หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็ จัดให้ดีแล้วก็ ใส่นะครับ ใส่ถุง ครับก็ของน้าก็ใส่ถุงแล้วมันจะมีตรงนี้เนาะสายรัดตรงเนี้ย สำหรับน้าก็จะ รัดให้มันไม่ ไม่เด้งไปไหนได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันไปทิ่ม ตัว จุดอื่นที่ ตัว inner หรือ outer ได้นะครับก็ล็อกไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เรียบร้อยพร้อมเดินทาง ครับ